สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหาสาเหตุของ รถ MSX ครับผม พอดีลูกค้าขี่ไป ได้ประมาณ 40-50 ครับ มีเสียงดังอยู่แถวเครื่องยนต์ แล้วก็ดับไปเฉยนะครับผม เรามาถอดชิ้นส่วนดูครับว่า มันเกิดจากอะไรครับ มีอะไรหลุดพังด้านในนะครับผม เดี๋ยวเรามาถอด ผมก็ได้ถอดพวกน็อตต่างๆออกเรียบร้อยนะครับ เตรียมตัวที่จะถอดฝาเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็น ลูกสูบก็ยังดีอยู่นะครับ ลูกสูบก็ใช้ได้ครับ ก็น่าจะใส่ลูกเชียร์มานะครับคันนี้หลบวาล์วสองด้าน มาดูสาเหตุเลยครับ น่าจะเกิดจากวาล์วครับ วาล์วคดครับผม โอ้วาล์วขาดครับผม ขาดหลุดออกจากกันไปเลยนะครับ ทำให้ไอ้เจ้าตัวนี้ วิ่งผิดจังหวะมาชนหัวลูกสูบ ก็เลยทำให้รถดับนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดกัน ดูก่อนนะครับว่า เป็นอะไรถึงขาดได้นะครับผม ตัววาล์วไอดีก็ยังใช้งานได้ครับ พังแต่วาล์วไอเสียนะครับผม ตัวนี้จะเป็นส่วนปลายมันนะครับ ปลายของไอ้ เจ้าก้นวาล์วตัวนี้นะครับ มันขาดออกมา สาเหตุก็ มาจากไอ้ อาจจะเป็น เจ้าตัวนี้นะครับผม เรา ตั้งวาล์วห่างเกินไปนะครับผม ทำให้เกิดเสียงดังแล้วก็ มันจะมากระแทกกับ ตัวนี้ มากเกินไปนะครับ ทำให้ก้นตัวนี้สึกแล้วก็ขาดได้นะครับผม ถ้ารถท่านใดมีอาการเสียงดังแบบ คล้ายๆดังแป๊กๆแบบนี้ให้มาตั้งวาล์วนะครับ ถ้าไม่ฉะนั้นวาล์วก็จะขาดแล้วก็จะเสียตังค์เยอะนะครับผม ถ้ามีอาการเสียงดังก็รีบหาช่างเลยนะครับ เราก็จะมาทำการเปลี่ยนวาล์วบดวาล์วใหม่นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับที่รับชม